หลังถ่ายแล้ว ยกขึ้นไปแล้วนะครับผม ยกได้สี่เมตรห้าสิบนะครับ แล้วน้ำหนักได้สองร้อยกิโลนะครับผม ลงนิ่มครับลงช้าครับอ่าเดินหน้าเข้าไปเลยครับ ลงตัดเลย ตัดแต่งกิ่งได้สบายครับ อ่า